สวัสดีค่ะ ช่องอุ๊ต๊ะ พาลุยนะคะ วันนี้ยังเตรียมของ ขวัญให้กับ เด็กๆนะคะ ในวันเด็กแห่งชาติ ในวันอาทิตย์ที่ 13 มกราคม 2567 นะคะ ตอนแรกว่าจะไปให้ที่ หน้าบ้านยายจำลอง ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วเพราะว่าที่หมู่บ้านกกตูมเนี่ยเขาจัดงานวันเด็ก พี่อุ ก็เลยคิดว่า เราเอาไปรวมกับที่เขาจัดงานเลยดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะมากมาย เราเอาแค่ของขวัญไปนะคะ ของขวัญก็จะมีเยอะมีนะคะ นี่ช่องอุ๊ต๊ะ อันนี้ไปทำเสื้อมาใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ มีของเยอะค่ะ มีกระเป๋า หมวกเด็กๆนะคะ นี่จะอย่างกับอย่างนี่เต็มเตียงเลยนะคะ อย่างกับแบบว่าขาย สินค้าเลยนะคะ ขายสินค้า นี่นะคะ ก็จะมี สดใสบ้าง สีดำบ้าง ดำแต่ก็มีแดงอะนะคะ เพราะว่าพี่อู๋อะเป็นคนไม่ชอบใส่เสื้อสีดำอยู่แล้วนะคะ เวลาซื้อเนี่ย ก็จะเน้นไปในทางสีสันสวยงาม เหลืองฟ้าเนี่ยนะคะ ใส่ได้นะคะ เด็กโตก็ยังใส่ได้ เด็กเล็กก็ใส่ได้ อย่างสีฟ้านี่ใหม่กิ๊กเลยนะคะ เพราะว่าพี่อู๋อะเป็นประเภทซื้อคิดว่าตัวเองตัวเล็กไงคะ เราก็ซื้อตัว S มา ที่ไหนได้ตัวเองอะตัว XL พอซื้อมาก็ไม่ไปเปลี่ยนนะคะ ซื้อแล้วก็เก็บไว้เลย เนี่ยพอมีโอกาสก็ได้เอามานะคะ เนี่ยแล้วนี่ตัว เสื้อตัวหนาวตัวใหญ่ๆนี่ จิ๊กคนเลี้ยงคนดูแลมา คนดูแล เขาอะทำงานในห้องแอร์หนาวใส่เสื้อกันหนาวบอกโอ้ยตอนนี้เธอไม่ได้มันหนาวแล้วเอามาสองตัว เอาไปให้ เด็กวัยรุ่นใส่ได้ เพราะว่าตัวใหญ่ นะคะ แล้ว ก็มีเนี่ยมีเสื้อ เท่ๆของเด็กผู้หญิงเนาะอันเนี้ย สวย สวยเป็นแบบของเด็กเล็กอายุ3 ขวบ3 ขวบ อันนี้ของวัยรุ่น อันนี้ก็เป็นเสื้อหนาวนะคะ เสื้อหนาว เสื้อไม่หนาวก็เยอะนะคะ เสื้อหนาวก็เสื้อกันหนาวนะคะ แล้วก็ อันนี้หม้อหุงข้าวนะคะ อันนี้หมอนหน้าหมีเบอร์ 0เป็นของ เตรียมให้กับลูกสาวของแมลงวันนะคะส่วนเบอร์0 2ตัว อันนี้ให้น้องบุญรอด หลานแม่จำลองนะคะนอกนั้นที่มีเบอร์เราก็ไม่มีเบอร์นี่เดี๋ยวต้องไปหาเบอร์ติด ยังติดไม่หมดนะคะ เพราะว่าทำงานแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> บอกทำงานแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว แล้วคุณอะไรนะ คุณวิเชียร ชวนไปซื้อ ที่มุกดาหารโอ้ย เป็นคนขี้เกียจอย่างนี้นะ ผู้ปกครองคุณวิเชียรเป็นผู้ปกครองนะพี่อูตายแน่นอนเลยเพราะว่าขนาดคนดูแลพี่อูบอกพี่อูเที่ยงแล้วทำไมยังไม่ตื่นนอนอีก <laughs> แล้วนี่พี่อูก็เนี่ยเตรียมของแค่นี้พี่อูเหนื่อยแล้วนะเนี่ยเต็มเตียงเลยยังไม่ครบยังเต็มเตียงอยู่แต่ดีนะที่ว่า ไปแจมกันที่กกตูม พี่อูก็จะเบาแรงไปอีกอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งไม่ต้องเป็น MC แล้วก็สองไม่ต้องจัดอาหารเราเอาแต่ ของขวัญไปนะคะเนี่ยหมวกใหม่เอี่ยมเลยนะเนี่ยของเด็กแต่หมวกมันเล็กไปเพราะว่าความจริงอ่ะสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าเป็นหมวกเด็กเด็กเล็กอ่ะหมวกเด็กใหญ่ไม่ค่อยมีหมวกเด็กเล็กนะคะแล้วก็มีกระเป๋าก็มีเยอะกระเป๋าโดเรมอนแล้วนี่ก็มีตุ๊กตาน่ารัก เนี่ยนะคะนี่ตุ๊ก ตายังมีอีกนะคะแต่อันนี้มี เอาเท่าที่เต็มเตียงนะคะเตียง6 ฟุตเต็มเตียงตอนนี้นะคะเต็มเตียงเดี๋ยวว่าเก็บไปก่อนเดี๋ยวว่าเก็บอีกเก็บแล้วก็เอามาใส่เบอร์ แค่นี้ ทำแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่อูต้องเตรียมตัวอีกเป็น มีรุ่นน้องมาชวนไปเป็น จิตอาสา สอน เต้น ให้กับคนตาบอดคิดดูทำไมให้โจทย์พี่อูยากจังเลยแบบว่าสอนมาหมดแล้วนะแบบว่า คนเป็นใบ้ คนหูหนวกอ่ะ ก็ยังสอนเต้นได้เพราะว่าเขาก็จับจังหวะ แต่ว่านี่เขาให้โจทย์มาว่า สอน2 ชั่วโมง กับ อะไรอ่ะ ผู้พิการทางสายตา แล้วเขามองไม่เห็นเราเต้นน่ะ เราจะทำยังไง ตอนนี้ก็มานั่งเขียนว่ายกซ้ายย่อ ยกขวาย่ออะไรเงี้ย แต่เป็นพี่อูสอน พี่อูก็จะสอนเป็นสไตล์แบบ เพื่อสุขภาพนะคะ จะไม่เน้นไปแข่งขัน ไม่เน้นสวยงาม ไม่เน้นลงจังหวะด้วย <laughs> ไม่ต้องเครียดเลยแบบจังหวะหรือไม่ลงจังหวะ แต่ถ้าลงจังหวะแล้วมันก็สนุกดี แต่ว่านู่นแหละ ให้เป็นแบบไอ้นี่ก่อน เป็นพันๆเป็น2,000 ครั้งอ่ะ มันก็ลงจังหวะเองแหละ นะเดี๋ยว พี่อูจะสอนแบบง่ายๆก่อนเลยคือบาสโลปเนี่ยเพิ่งโทรมาวันนี้ให้เตรียม แล้ววันอาทิตย์สอน2 ชั่วโมง เตรียมพรุ่งนี้หนึ่งคือต้องเตรียมอะไรอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ไม่ใช่ว่าไมโครโฟนติด เหมือนนักร้องอะนะต้องพูดไปแล้วสอนเต้นไป แล้วก็ต้องเอา สเตอริโอที่เสียบเพลงแล้วเต้นอีกไปอีกว่ามีเพลงอะไรบ้าง แต่สอนจังหวะเดียว2 ชั่วโมงจังหวะเดียวให้เป็นเลยคือบาสโลป เพลงบาจังหวะบาสโลปเนี่ยมันเป็นของลาวนะคะ ซึ่ง จะ ใช้ใน การเต้นรำเป็นหมู่ของลาว ซึ่งจะใช้ในงานรื่นเริง เช่น งานแต่งงาน งานโกนจุก การโถมไฟ พวกอย่างเงี้ย งานรื่นเริงนะคะ แล้วที่พี่อูสอนเนี่ยจะเป็นท่าที่ไม่ยากมาก แล้วก็สวยงามนะคะ เพราะว่า จังหวะเนี้ย พระเทพทรงเต้นได้เลย คือไปถึงลาวสอนให้นิดนึง พระเทพ ท่านเต้นเลย เต้นได้เลย แล้วก็สวยงามด้วย พี่อูก็เลยจะสอนท่านี้อะค่ะ มันไม่ยาก ก็ค่อยๆไป2 ชั่วโมงต้องเป็น ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า2 ชั่วโมงเนี่ย ต้องให้ ลูกศิษย์ของเรา ซึ่งพิการทางสายตาเนี่ย เต้นเพื่อสุขภาพได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเดินเนี่ย ปกติโอ้โหเราเดิน นานมากถึงจะถึง19,000เนี่ย แต่การเต้นเนี่ย เราไม่รู้สึกเลย แบบ แป๊บเดียวหมื่นหมื่นหมื่นละ ถ้าดูนาฬิกาก็คือ19,000แล้ว แป๊บเดียว ทีนี้เนี่ยพี่อูจะสอนสุขภาพ ก็จะไม่กระโดดเหมือนสมัยก่อนแล้ว สมัยก่อนอุ้ย กระโดดเป็นม้าย่องเลย ตอนนี้ไม่จะยกเบาๆยกเบาๆ เพราะว่าเราจะเน้นเพื่อสุขภาพให้เราได้ก้าวขาเท่านั้น แค่นั้นไม่ยกสูงไม่กระโดดนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเรื่องของขวัญวันเด็กน่า จะ ครบถ้วนนะคะจะมีอะไรเขาเรียกว่าก็ถ้ามีมาเพิ่มก็ใส่เพิ่ม ถ้าไม่มีก็คือแค่นี้ของวันเด็กนะคะ ก็จะเอาไปรวมพลกันที่ กกตูมเพราะเขาจัดงานวันเด็กที่กกตูมเราจะไม่มาจัดเองที่หน้าบ้านแม่รองแล้วเพราะว่า ถ้าจัดหน้าบ้านแม่รองเขาต้องจัดอาหารการกินอะไรอีกเยอะแยะเราไปแจมกับเขาดีกว่าก็เอาของขวัญทั้งหมดเนี่ย ไปที่กกตูมเลยนะคะ แล้ววันที่13อ่ะ วันเด็กแห่งชาตินะคะเจอกันนะคะวันเด็กแห่งชาตินะคะปีหนึ่งเราจะให้ของขวัญ เด็ก ครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ครั้งหนึ่งนี่คือหลายๆคนนะคะแต่ว่าตัวพี่อูเองเนี่ย ให้กับเด็กๆส่วนใหญ่จะเป็น เยาวชนที่เล่นกีฬาฟุตบอล คือพี่อูอาจจะรักในกีฬาฟุตบอลอยากให้สนับสนุนเด็กได้มีบางคนบอกว่าผมได้สตาร์เขาเรียกรองเท้าสตั๊กใช่ไหมสตั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้แหละของนักบอลเขาเรียกอ่ะบอกผมอ่ะ ได้เป็นคู่แรกพี่อูอ่ะให้ตังค์ไปซื้อบอกเท่าไหร่เอาไปซื้อมาเขาก็ซื่อสัตย์นะเขาไม่ซื้อแพงแล้วเขาก็บอกแค่เนี้ยราคาเท่านี้เขาได้ของใหม่มาเขาก็ดีใจ แล้วพี่อูก็พาไปเรียน อะคาเดมี่เลย